สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราเอามอเตอร์ไซค์มาครับมาเพื่อมาสวนยางพาราของเรานะครับเพื่อนๆนี่ มอเตอร์ไซค์นี่เก่งกว่ารถยนต์ครับ เขารถเขาไม่ได้ติดนะครับเนี่ย ถือว่าสุดยอดครับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับดีกว่ารถยนต์นี่ครับเพื่อนๆ เวลาเข้าป่าฝนตกนี่เราจะมาเก็บ ก้ายางนี่ครับมาถอนต้นยางแบบนี้เพื่อนๆนี่ เพื่อเราจะเอาไปปลูกนะครับปลูกที่อำเภอเวียงสาตอนนี้เราอยู่อำเภอเมืองครับวันนี้วันที่ยี่สิบสองสิงหาสองห้าหกเจ็ดครับเพื่อนๆมาชมบรรยากาศกันครับ เดี๋ยวเราไปดู น้ำกันครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ โอ้เพื่อนๆเราได้ยินน้ำไหลนะครับ นี่ โอ้น้ำปีนี้น้ำฝนตกเยอะครับเพื่อนๆนี่ครับ น้ำเต็มริมห้วยแล้วครับเพื่อนๆเนี่ยริมห้วยแบบนี้เป็นเนี่ย โอ้โหริมห้วยแบบนี้ครับแบบนี้ลึกนะครับ ประมาณเนี่ยครับ ประมาณห้าหกเมตรได้นะเพื่อนๆนี่ครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ